สวัสดีครับผม Ulanzi Thailand นะครับผมวันนี้มีอุปกรณ์เสริมสำหรับคนที่ซื้อไฟ COB อย่างเงี้ยหลายๆรุ่นของ Ulanzi ไปคือไฟพวก COB พกพาเล็กๆนะครับที่ว่าเวลาใช้งานเนี่ยต้องต่อพวก power bank อะไรเงี้ยก็จะมีปัญหานะครับว่าเวลาไปต่อบนขาตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยสายละเกะละกะเลยนะครับวันนี้ มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเจ้าตัวนี้คือ LA06 ตัวนี้คือเขาเรียก Light Hand Grip Power Bank Module นะครับคืออะไรนะครับมันคืออุปกรณ์แปลงอย่างแรกเลยนะฟีเจอร์ของมันอย่างแรกเลยคืออุปกรณ์แปลงเนี่ยสามารถทำให้ไฟของคุณเนี่ยใส่กับขาตั้งไฟอย่างนี้ได้ก่อนซึ่งเวลาไฟเราไปใส่ใช่ไหมครับมันเป็นหนึ่งต่อสี่มันจะปรับองศาไม่ได้มันก็ตั้งเด่ๆอย่างเงี้ยตรงๆหรือบางคนก็ต้องไปซื้อหัวบอลเพิ่มนะหลักๆเลยเนี่ยอย่างแรกคือตัวมันเนี่ยสามารถแปลงเป็นขาตั้งไฟได้อ่าใส่อย่างนี้ไปก่อนปุ๊บแล้วเราเอาไฟเนี่ยมาใส่ที่ตัวมันคุณก็หมุนล็อกปั๊บ อ่าไฟมันก็จะล็อกอย่างเงี้ยเรียบร้อยละสามารถปรับทิวได้ นี่คุณก็สามารถเอียงองศาไฟของคุณได้ละอ่าฟีเจอร์อย่างแรกคือทำให้แปลงไฟ COB ต่างๆที่เป็นหนึ่งต่อสี่เนี่ยให้เป็นระบบขาตั้งไฟและปรับทิวองศาได้ต่อมาครับจุดที่สองสังเกตด้านหลังมันเนี่ยจะมีเพจเพจหนึ่งตัวเนี้ยหลักๆเลยเนี่ยเราสามารถเอาแบตเตอรี่ V-mount หรือ power bank เนี่ยที่เราใช้กับไฟพวกนี้มาใส่ที่ตรงนี้แล้วเราก็ล็อกไว้ตัวอย่างนะครับอันนี้ผมจะใช้เป็นแบตเตอรี่ V-mount อ่าล็อกกับตัวมันตัวมันเนี่ยก็จะมีตัวตีนตุ๊กแกแล้วก็มีตัวรางล็อกไว้ให้เราล็อกเสร็จแล้วก็อย่างเงี้ยรัดอย่างนี้ให้แน่นอ่าสังเกตจะอยู่แบบนี้ละจะอยู่แน่นเลยจะไม่เกะกะละทีนี้เราก็เอาสายนะครับต่อกับไฟเราได้เลย เพราะหลายๆคนเนี่ยเวลาใช้หลังๆก็จะสะดวกพกลักษณะแบบนี้นะเคลื่อนที่ด้านนอกได้แบบสะดวกสบายมากกว่าเพราะหลายๆครั้งเนี่ยเมื่อก่อนหน้านี้ที่ผมใช้เนี่ยผมก็ต้องเอาถุงมาห้อยที่เสาเกะกะบางทีสายไม่ถึงบ้างแต่อันเนี้ยหมดปัญหาเลยสายก็ไม่ต้องใช้สายยาวก็ได้ใช้สายสั้นๆก็ได้เมื่อก่อนเนี่ยต้องซื้อสายแบบใช้ C แบบยาวๆเพราะอะไรเวลาใช้เนี่ยต้องเอาถุงห้อยสายต้องยาวประมาณนึงซึ่งสาย C to C ที่รองรับพวกร้อยวัตต์เนี่ยมันค่อนข้างแพงนะแต่หลังจากนี้ถ้าคุณใช้ตัวเนี้ยคุณก็ใช้สายที่ไม่ต้องยาวมากอาจจะโอเคลงทุนซื้อ power bank สักลูกหนึ่งที่มันมีวัตต์สูงๆเยอะๆเนี่ยก็ใช้งานได้ละแล้วก็ต่ออย่างนี้ได้เลยเนี้ยก็จะสะดวกสบายละการใช้งานยกตัวอย่างนะครับใครมีไฟรุ่น ซี ศูนย์ หนึ่ง ตัวเนี้ยกำลังหาตัว handle เพราะจริงๆในเซ็ตไม่มี handle ให้ผมก็แนะนำนะจริงๆมันจะมีก่อนหน้านี้ handle อีกรุ่นหนึ่งของ Ulanzi แต่มันจะไม่มีตัวไฟตัวแบตเตอรี่แพ็คอยู่ด้านหลังก็แนะนำเลยตัวเนี้ยใช้งานสะดวกเพราะว่าไฟพวกนี้ต้องหาตัวแบตสำรองไปต่ออยู่ละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตอบโจทย์การใช้งานเวลาคนที่แบบออกนอกกองต้องการแบบพกพาสะดวกหน่อยตัวนี้ตอบโจทย์เลยใช้แบตเตอรี่ตัวเล็กอย่างเงี้ยอยู่ได้นานเหมือนกันนะเปิดได้เป็นชั่วโมงนะครับผมอีกเรื่องนึงนะครับผมจุดเด่นหลังๆคนที่ใช้เยอะคือคนที่ถือไฟลักษณะอย่างเงี้ยส่อง follow ตามอย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยก็คือทำให้คุณ handle ได้แล้วก็บางครั้งเนี่ยเวลาถือใช่ไหมครับมือมันจะติดอย่างนี้ติดแบตอย่างนี้ตรงเนี้ยมันจะมีปุ่มล็อกแล้วหมุนมาไว้ด้านข้างคุณก็ถือส่อง follow อย่างเงี้ยได้เลยก็คือประโยชน์มันค่อนข้างหลากหลายอ่าบางคนเนี่ยใช้ข้างนอกอาจจะถืออย่างเงี้ยถ้าคุณไม่มีตัว handle ตัวเนี้ยคุณต้องถือไฟตัวหนึ่งถือแบตอันหนึ่งอันเนี้ยมือเดียวคุมได้เลยนะครับใครที่มีไฟรุ่นนี้อยู่หรือจริงๆใช้กับไฟรุ่นอื่นก็ได้นะที่เป็นเกลียวหนึ่งต่อสี่ก็แนะนำเลยสำหรับเจ้าตัว Ulanzi LA06 ตัวนี้นะครับผม ถ้าดูแล้วชอบสินค้านะครับ สามารถซื้อสินค้านะครับได้ที่ Ulanzi Thailand ทุกช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ติดตาม Ulanzi ทุกช่องทางด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม